ถ้าหากจะหากระบะสี่ประตูทรง Raptor แต่ราคาไม่ถึงหนึ่งล้านบาทพอจะมีไหม นี่เลยครับ สวัสดีครับ ผมประสิทธิ์นะครับ ที่ปรึกษาการขายฟอร์ดและอยู่กับผมในช่องโปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มนะครับ วันนี้ผมอยู่กับรถที่จัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงรุ่นสปอร์ตนะครับเกียร์ออโต้ราคาคันนี้จะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นพิเศษเลย จัดทรง Raptor ให้ฟรีเลย เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสี่ประตูรุ่นสปอร์ตที่จัดทรง Raptor แต่งขึ้นมาสวยงามแค่ไหน แล้วก็แต่งแล้วจะเหมือนแค่ไหนด้วย พร้อมแล้วเราไปชมด้วยกันครับ ครับสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นกระบะสี่ประตูยกสูงรุ่นสปอร์ตนะครับเกียร์ออโต้ราคาตัวรถจะอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดสำหรับด้านหน้ามีการเปลี่ยนกระจังหน้าและชุดกันชนหน้าเป็นทรง Raptor เลยนะครับ ตัวกระจังเนี่ยก็ทำเป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี สาม จุด เลือกเป็นสีขาวนะครับ เพื่อให้มันตัดกับพื้นผิวของตัวรถและตัวกระจังด้านหน้า มาพร้อมกับดวงไฟขนาดใหญ่เป็นดวงไฟที่มี Daytime Running Light เป็นรูปไฟตัว C และมีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติด้วย หลอดไฟที่ให้ก็จะเป็น แอล อี ดี ให้ลำแสงสีขาวสว่างในเวลากลางคืนนะครับ และตัวไฟก็ยังมีเพิ่มเติมเป็นครอบไฟหน้าสีดำให้กับตัวโคมไฟนะครับทำให้โคมไฟนอกเหนือจากได้ความหรูหราแล้วก็ยังได้ความโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ตัวกันชนหน้าทรง Raptor เลยทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยขอบดำและ reflector ด้านล่างก็จะเป็นสีเงิน ตัวกันชนนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวคิ้วล้อขนาดใหญ่แบบเรียบนะครับทำเป็นสีดำด้านเช่นเดียวกัน รับกับตัวล้อแม็กที่เปลี่ยนให้ด้วย เดิมจะเป็นแม็กสิบเจ็ดคันนี้เปลี่ยนเป็นแม็กยี่สิบให้กับตัวรถเลยนะครับ สามารถแม็กเลือกลายได้เลยนะครับ อย่างคันนี้ก็จะใส่แม็กยี่สิบมาพร้อมกับสเปคยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ใส่ขึ้นมาแล้วก็จะดูเต็มซุ้มล้อและได้อารมณ์ความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ระบบความปลอดภัยครบครันไม่ว่าจะเป็นดิสเบรกพร้อมคีบระบายความร้อน มีระบบเบรก เอ บี เอส ระบบกระจายแรงเบรก อี บี ดี ยังมีระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี ด้วยสำหรับด้านข้างนะครับ มีบันไดข้างจากโรงงานพร้อมนะครับ ตัวบันไดก็จะมีขนาดใหญ่ ออกแบบมีร่องระบายน้ำให้ด้วย ป้องกันการลื่น และทำความสะอาดง่ายด้วย ที่มือจับเป็นสีเดียวกับตัวรถ เพิ่มเติมตัวเบ้ามือเปิดกันรอยให้ ตัวมือจับคันนี้มีระบบเปิดประตูล็อกประตูด้วย Smart Entry ขอแค่มีกุญแจอยู่ข้างรถเราสามารถล้วงเพื่อเปิดประตูได้เลย หรือว่า Touch Pad ตัวนี้เพื่อเป็นการล็อกประตูได้เลย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับผู้ใช้งาน มีติดตั้งฟิล์มเซรามิกให้ ตัวฟิล์มเนี่ยเลือกระดับความเข้มได้ สี่สิบ หกสิบ หรือ แปดสิบ นะครับ ตัวเซรามิกเนี่ยก็จะได้อารมณ์มืดนอกสว่างในนะครับ กรณีที่เราอยู่ด้านนอกมองเข้าไปจะค่อนข้างมืด แต่ว่าเมื่อเรานั่งโดยสารอยู่ด้านในนะครับ มองออกมาจะสว่าง ติดตั้งกันสาดเพิ่มเติม ตัวกระจกมองข้างนะครับ เป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ตัวกระจกมองข้างตัวนี้ก็จะมีระบบปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าด้วย สำหรับด้านท้ายรถติดตั้งตัวฝาปิดถังน้ำมันให้สีดำด้าน แล้วก็มีติดตั้งตัว ตกแต่งสติกเกอร์ลายคำว่า Raptor เพิ่มความโดดเด่นให้กับด้านท้ายของตัวกระบะ ซึ่งตัวกระบะท้ายก็จะมีตัวเหยียบนะฮะเป็นบันไดขึ้นหยิบสัมภาระ จากท้ายรถได้นะครับเผื่อเราขนของขึ้นขนของลงก็มีได้ มีให้ทั้งสองฝั่ง ตัวกระบะนะฮะกว้างและลึกนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณขอบกระบะก็จะมีตัวพลาสติกสีดำให้นะครับ ไว้สำหรับวางของได้นั่งได้นะครับ แล้วก็ยังมีออกแบบมีร่องนะครับ หรือว่าจุดยึด น็อตจุดยึดตัว roll bar ในอนาคตเพิ่มเติมด้วย ขอแค่เปิดฝาก็เป็นรูยึดตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเจาะรูเพิ่ม สำหรับท้ายกระบะนะครับ ได้ฝาท้ายดีไซน์ใหม่นะครับ เพิ่มเติมตัวอักษรอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำด้านล่างให้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวฝาท้าย และฝาท้ายตัวโลโก้ยังมีซ่อนกล้องช่วยถอยจอดนะครับ ตัวกล้องเนี่ยก็เป็นภาพสีไปภาพจะไปปรากฏที่จอกลาง มีไฟเบรกดวงที่สามนะฮะได้ความหรูหราได้ความปลอดภัยเพิ่มมากยิ่งขึ้นในเวลาขับเวลากลางคืนนะครับ เห็นสว่างได้ชัดเจนจากระยะไกล ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี ให้แล้วด้วยนะครับ สำหรับรุ่นสปอร์ต ก็ได้ความหรูหรามากยิ่งขึ้น ฝาท้ายมีน้ำหนักเบานะครับสำหรับรุ่นสปอร์ต เพราะว่ามีการอ่ามีติดตั้งตัวคาน รับน้ำหนักเพิ่มให้ให้ให้กับตัวรถนะครับทำให้เราสามารถยกปิด ขึ้นมือเดียวได้เลย ไม่ว่าสุภาพบุรุษสุภาพสตรีหรือว่าเด็กก็สามารถยกเปิดปิดเองได้ กันชนท้ายมีมาจากโรงงานนะครับ สีเดียวกับตัวรถทำเป็นสเต็ปสองชั้น ใช้งานขึ้นลงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น สำหรับภายในนะครับ ภายในมีเบาะหนังนะครับ ออกแบบเป็นเบาะทรงสปอร์ตด้วย เย็บตะเข็บด้ายสีขาว เพิ่มลวดลายให้กับตัวเบาะทำให้ห้องโดยสารดูมีความเป็นสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ไม่ดูจืดชืดจนเกินไป พวงมาลัยนะครับสามก้านทรงสปอร์ต ด้านล่างของพวงมาลัยก็มีการตกแต่งสีดำ piano black มี multifunction ที่พวงมาลัยครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบความปลอดภัย มีทั้ง Cruise Control นะครับ มี Limit Control มีปรับเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ และยังมีรับสายโทรศัพท์จากพวงมาลัยได้ มีตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์จากพวงมาลัยได้เช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ น้ำหนักเบา กรณีที่ขับด้วยความเร็วสูงนะครับพวงมาลัยก็จะหนักหรือหน่วงมากยิ่งขึ้น ปรับระดับสูงต่ำใกล้ไกลได้ แล้วก็รุ่นสปอร์ตเป็น push start แล้วด้วย ขอแค่มีกุญแจอยู่ในรถก็เหยียบ push start ได้เลยนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นหน้าจอสีขนาด แปด นิ้วนะครับ เมนูภาษาไทยแสดงรายละเอียดได้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ และจอกลางก็จะเป็นจอสีเช่นเดียวกันขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้ว เมนูภาษาไทยเป็นแบบ touch screen นะครับ เชื่อมต่อ Apple Apple CarPlay Android Auto แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ Ford Pass เผื่อเราสั่งงานล็อกรถปลดล็อกหรือว่าสตาร์ทรถจากมือถือได้เลย ตัวคอนโซลตกแต่งสีดำให้แล้วก็มีช่องแอร์นะครับ ที่จะมีการตกแต่งสีดำ piano black พร้อมเส้นโครเมียม มีออกแบบเป็น จุดวางแก้วน้ำอันนี้เพิ่มเติมนะครับ สามารถเพิ่มเติมได้ ไฟหน้าออโต้มีปรับระดับของไฟหน้าได้นะครับ เผื่อเราวิ่งตามรถคันเล็กเราก็ปรับมุมองศาของไฟหน้าให้ก้มต่ำได้ แอร์ออโต้นะครับสำหรับรุ่นนี้แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น Wireless Charge แล้วก็มีจุดชาร์จไฟทั้ง ยู เอส บี ยู เอส บี ซี ระบบความปลอดภัยครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบรักษาเสถียรภาพการทรงตัว อี เอส พี มีมาให้แล้วนะครับ แล้วก็ยังมีโหมดการขับขี่ให้ถึง สี่ โหมด เกียร์ออโต้ หก สปีด change เกียร์ได้เหมือนเกียร์ manual ด้านบนกระจกเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ด้านหลังกระจกก็จะมีจุดต่อเชื่อมต่อ ยู เอส บี เผื่อเราติดตั้งกล้องบันทึกการเดินทางหน้าได้นะครับ มีบาร์โหนสำหรับขึ้นรถนะครับ เนื่องจากรถเราค่อนข้างสูง แผงประตูนะครับ ก็จะเป็นแบบนิ่มนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่าง เท้าแขนได้สบายๆนะครับ มือเปิดซ่อนรายละเอียดได้เรียบร้อยนะครับ กระจกไฟฟ้า สี่ ชิ้นนะครับ เซ็นทรัลล็อกพร้อม ระบบความปลอดภัยมีแอร์แบ็กให้ถึง หก ใบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่หน้าด้านข้างแล้วก็ม่านนิรภัยด้านข้างด้วย มีระบบช่วยโทรออกฉุกเฉินด้วยนะครับกรณีที่ เราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับเครื่องเสียงแล้วก็เกิดอุบัติเหตุ ระบบจะโทรไปที่ หนึ่งหกหกเก้า ให้โดยอัตโนมัติ สำหรับที่นั่งตอนสองนะครับ ก็นั่งสามที่นั่งสบายๆนะครับ สูงโปร่งไม่อึดอัด แล้วก็ด้านหลังก็จะมีออกแบบมีจุด ปรับอากาศให้นะครับ แล้วก็จุดชาร์จไฟ ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับรุ่น สี่ ประตูยกสูงรุ่นสปอร์ตเกียร์ออโต้คันนี้นะครับ กับทรง Raptor ที่ เรียกได้ว่าเหมือนเป๊ะเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดกับผมได้เลยนะครับ ผมประสิทธิ์โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง หรือจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ พี อาร์ เอ เอส ไอ ที ศูนย์ เก้า เก้า หก สอง หก ห้า สอง หก สอง บันทึกเบอร์โทรศัพท์ขึ้นไลน์อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ และช่องทาง YouTube นะครับ โปรโมชั่นฟอร์ดสุดคุ้มครับ สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดแคมเปญ โทรมาสอบถามรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะครับ ผมมีบริการจัดไฟแนนซ์และส่งรถถึงบ้านฟรีด้วยสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะมีรุ่นไหนที่จะนำมาแนะนำอีกนะครับ หรือว่ารุ่นไหนที่มันจัดแคมเปญพิเศษพิเศษเดี๋ยวผมจะนำมาแนะนำให้อีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ